สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องนะครับ ทั่วไปนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา สองสาม วันนะครับ เนื่องจากไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะไม่ลืมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปนะครับเหรียญสิบบาทนะครับ ที่ผมรับซื้อตอนนี้แล้วก็ไม่ได้รับซื้อตอนนี้นะครับ ว่ามีราคามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตามตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเหรียญพระเครื่องนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เป็นเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ผมคิดว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่หลายคนนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สร้างเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็คอยรับชมดูแล้วกันนะครับ ถ้ามีเหรียญหรือพระเครื่องที่ผมต้องการครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีและต้องการจะขายนะครับ รอดูคลิปให้จบแล้วกันนะครับ ผมจะแจ้งไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มมันเลยนะครับ วันนี้ผมยังไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ นี่นะครับ เหรียญสิบบาทนะครับรุ่นเหรียญปีแรกนะครับ เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมก็ปิดรับซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ได้รับซื้อแล้วนะครับ พอได้มาเยอะมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆนะครับ ที่ยังส่งรูปมาจะขายผมอยู่นะครับ แต่ก็ตอนนี้ผมปิดรับซื้อก่อนนะครับ ชั่วคราวนะครับ <coughs> ปีสามสี่นะครับ <coughs> อันนี้นะครับ เหรียญปีที่สองครับ เป็นเหรียญของปีสี่สองนะครับ ปีสี่สองก็ปิดรับซื้อไปแล้วนะครับตอนนี้เหมือนกันปิดรับซื้ออยู่นะครับ นี่นะครับดูนะครับ แล้วก็อีกปีต่อไปนะครับ เป็นปีสี่สามนะครับ สี่สามก็ไม่ได้รับซื้อแล้วนะครับ ปิดการรับซื้อแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ราคาเหรียญพวกนี้ราคามันตกหมดแล้วครับ ราคามันตกหมดแล้ว มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทอะไรเงี้ย แต่ผมก็ปิดรับซื้อไปก่อนนะครับพอได้มาจำนวนเยอะแล้วนะครับ และเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปีสี่สี่นะครับ ปีสี่สี่ก็ปิดรับซื้อนะครับ ตอนนี้เหรียญสิบบาทนะครับ ที่ผมจะรับซื้อนะครับ ก็ยังมีอยู่แค่ปีเดียวนะครับ เป็นปีสี่หนึ่งนะครับ แล้วก็สามหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ ก็รับนะครับ แต่ปีสี่หนึ่งเนี่ย คนจะมีเยอะหน่อยนะครับ <coughs> คนทั่วไปยังพอหากันได้นะครับ ปีสี่หนึ่งอย่างนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อก็ขอเป็นสภาพเดิมๆนะครับ ที่มันไม่ที่มันไม่ได้ผ่านการล้างการเช็ดการทำความสะอาดผิวมานะครับ ผมขอแบบแค่นั้นพอนะครับ เหรียญหนึ่งก็สูงสุดก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ในสภาพที่มันดีนะครับ ถ้าสภาพไม่ดีก็ต้องราคาต้องหย่อนลงมาตามสภาพนะครับ ต้องดูนะครับ บางสภาพผมอาจจะไม่ได้รับนะครับ เหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวดูนะ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรื่องต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องเหรียญพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับที่ผม รับซื้ออยู่นะครับตอนนี้นะครับ ตามหาอยู่นะครับ ถ้าใครมีนะครับส่งมาขายได้เลยนะครับรับไม่อั้นนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงอย่างนี้นะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับปีสองสองนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเขาจะเขียน กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดอ่าโอเคนะครับ หลวงปู่หลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับแต่ผมไม่ได้รับเนื้อนี้นะผมรับเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับแล้วจะมีพศกำกับอยู่นะครับ นี่นะครับพศกำกับอยู่ว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมจะรับเป็นแค่ปีเดียวนะครับเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ แต่เหรียญที่ผมจะรับนะครับไม่ใช่เนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่นะครับเนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อเรซินนะครับ เป็นเนื้อ กระไหลทองลงยาเคลือบเรซินนะครับเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่ผมรับคือเป็นเหรียญซ้ายมือนะครับมันจะมีหลายสีนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีหลายสีนะครับสีเขียวสีน้ำเงิน สีดำสีแดงแล้วก็สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีหลายสีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ส่งรูปมาสอบถามได้นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะมีทำสร้างเสริมขึ้นมาเยอะนะครับ สร้างแบบสร้างตลอดเวลานะครับแต่ที่มันจะทันยุคปีสองสองจริงนะครับมันก็ ต้องดูรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับนี่นะครับ แต่ผิวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะเป็นเคลือบเหลืองๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับจะเคลือบผิวเป็นแบบสีเหลืองอย่างนี้นะครับ นี่ เหมือนเหมือนแบบเป็นน้ำผึ้งเคลือบไว้อะครับประมาณนั้นนะผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์ทิมนะครับอย่างนี้นะครับ อาจารย์ทิมแล้วก็พศ สองห้าสองสองนะครับ พอดีไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปหลายวันด้วยเลยกล้องเลย ไม่ค่อยเป็นใจในวันนี้นะครับต้องขออภัยนะครับกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับหรือผมตาผม มึนๆเบลอๆไม่รู้วันนี้เนี่ย เนื่องจากเพิ่งหายไข้นะครับ หายไข้มาใหม่ๆนะครับ ก็เลยแต่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ ก็เลยอยากจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะลืมผมซะก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รับตั้งแต่ราคาหลัก สองร้อยไปจนถึงห้าร้อยนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ ถ้ามีนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพก็ขึ้นอยู่ที่สีของรุ่นแล้วก็ แล้วก็ดูที่บล็อกด้วยครับ มันมีบล็อกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมหยิบอีกสีหนึ่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีสีดำนะครับ สีออกดำๆนะครับ น้ำตาลเข้มสีดำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีปีพศกำกับเหมือนเดิมครับ จะรับเป็นปีสองสองเท่านั้นนะครับ ปีอื่นผมไม่ได้รับนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เนี่ย ด้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ จะเขียนกำกับไว้เลยว่าครับว่าปีสองสองเห็นไหมครับ แต่ที่ผมรับจะเป็นผิวอย่างนี้นะครับเขาเรียกผิว ผิวเคลือบนะครับ เคลือบ เคลือบเรซินนะครับเขาเรียกเคลือบเรซินนะครับ เหรียญนี้เรียกเคลือบเรซินนะครับ แต่ถ้าเหรียญตรงกลางอย่างนี้ผมไม่รับนะครับ ถ้าเป็นแบบนิกเกิลธรรมดาผมไม่รับนะ ผมจะรับแค่เคลือบเรซินนะครับ แต่เคลือบเรซินเนี่ยเขาจะมีหลายสีนะครับ เขาจะมีหลายสีแตกต่างกัน แตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละสีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ ก็ส่งรูปมาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ โอน Channel แปดแปดแปด นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะครับ ถ้าตรงตามอันนี้เดี๋ยวผมก็จะให้ที่อยู่กลับไปนะครับ แล้วผมก็จะคุยเรื่องราคาอีกทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ส่งเหรียญส่งพระเครื่องมาขายผมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผม อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะเช็คพระให้นะครับ พอสองสามวันนี้มานี้นี่ไม่ได้เช็คพระเลยครับ มี ของพัสดุส่งมาที่บ้านหลายชิ้นนะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับ เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยอำนวยนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ